ร้าน Bubble Shop ไก่ตันคุ้มๆ เริ่มต้นแค่ สิบ บาท มีบริการ gift game pass Blox Fruits หรือ The Strongest Battleground ได้แบบสะดวกสุดๆ แค่พิมพ์ชื่อในเกม หรือถ้าหากว่าอยาก level up ไวๆ หาไอเทม map Blox Fruits หรือ map Fisch แล้วก็มีบริการฟาร์มหลากหลายให้เลือกอีกเพียบ ปลอดภัย ส่งของไว บริการครบจบในที่เดียว แวะไปดูก่อนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับมากับ map Blox Fruits อีกแล้วนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้ลงคลิปมาทั้งหมด หนึ่ง อาทิตย์พอดีเลยนะฮะ โอเค ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นแบบนี้นะครับเห็นว่ามีอัปเดตเข้ามานะครับเป็นไอตัวนี้นั่นเองเป็น Armstrong นะครับจากเกม Metal Gear ป่ะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมจำไม่ค่อยได้ ซึ่งผมเนี่ยเติมมันไว้แล้วนะครับตั้งแต่มันยังเป็น pre-order นะครับประมาณ พันสองร้อย Robux ตอนนี้เป็นเท่าไหร่ละราคาตอนนี้นะครับ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ของนะครับน่าจะหาไม่ยากหรอกมั้งไหนดูดิ table craft ครับ table มีอะไรหรือเปล่า นี่ไง nano machine นะครับเราต้องใช้ Orb Evo Hard Armstrong แล้วก็ Glass Tube นะครับเฮ้ยเหมือนว่าเราจะมีของค่อนข้างเยอะเลยวะนี่ครับ Orb Evo เรามีแล้วนี่ครับ Glass Tube คือนี้ฮะโอ้มีแล้วเก้าสิบเก้าอัน แล้วก็อีกอันหนึ่ง Hard Armstrong หายังไง หาจากเกาะใหม่หรือเปล่า Island Limited ตรงโน้นน่าจะใช่นะครับน่าจะมีบอสเกิดแล้วก็ให้เราเนี่ยไปจัดการมันนะ ให้เดาก็คือไอ้บอสตัวนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็เอามา craft รวมใช่ไหมโอกาสติดก็ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรด้วยนะครับในการ craft โอกาสการันตีก็อยู่ที่เท่าไรเอ่ยห้านะครับ โอกาสการันตี ห้า ครั้งนะถือว่าไม่เยอะ แต่ใช้หัวใจน่าจะเยอะเลย ไม่รู้ drop ยากหรือเปล่า ซึ่งของในการ craft ก็ใช้แค่นี้นะครับ ใช้ nano machine แล้วก็เงินอีก ไม่ใช่เงินดิเป็นเพชรนะครับ เพชร สองแสนห้าหมื่น ซึ่งนั่นแหละผมเติมมาแล้วนะครับ กดใช้เลย โอ้ยเป็นหมัดอ๋อ oh my god โอ้นี่ไง Metal Gear จริงด้วยนะครับ เมื่อกี้ปลดล็อก title ซึ่งถ้าเกิดว่าผมพูดไม่ชัดนะฮะหรือพูดผิดๆเนี่ยต้องขออภัยนะ นี่ครับเป็นหมัด โอ้มีท่าวิ่งด้วยทำไมรู้สึกวิ่งช้ากว่าการไม่ใส่วะ อ๋อไม่ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยว โอ้เป็น เอ็ม วัน แบบนี้นะครับ เป็นเอฟเฟกต์บึ้มบัมบึ้มบัมเฮ้ยผมชอบท่าวิ่งมากเลย <laughs> ท่าวิ่งแม่งโคตรเท่อะโอเคในคลิปนี้ผมจะมาใช้ Armstrong นะครับ แล้วก็ฟาร์มไปจนถึงเลเวลห้าล้านเลยนะครับ อัปเดตนี้เรียกว่าตอนอยู่ที่ ห้า ล้านนะ แต่ก่อนอื่นก่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาใส่โค้ดกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม โค้ดก็มีประมาณนี้เลยนะ ถ้ามีนอกเหนือจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ นี่ครับผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะ โค้ดที่ผมรู้ก็มีประมาณนี้ เนื่องจากเขาเขียนไว้นะครับเขาเขียนไว้หน้าเกมเลย โอเคมา เปิดฮาคิก่อนเลย เดี๋ยวเราไปที่เกาะนี้นะครับมาทดสอบกันว่ามันจะเก่งหรือเปล่า ยังอัพไม่ตันเลยนะครับสำหรับหมัดเรา นี่ครับประมาณนี้เลย ฟึบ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 โอ้กูจะตาย เดี๋ยวผมอัพมันสักห้าล้านดิ เดี๋ยวลองอัพห้าล้านก่อนนะฮะ นี่ครับ เล่นสายไหนอัพสายนั้นไหนลองต่อยใหม่ดิ โอ้นี่ไงแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่ผมจะ enchant ดีไหมนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับ Armstrong นะครับ โอเคมา เรามาดู skill กันนะครับว่าจะเท่หรือเปล่า skill แรก skill Z โอ้ยอะไรอ่ะ เอาไปไหนพี่ พี่ เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วพุ่งมาซะ โอ้โห มาซะไกลเลยทำ damage ด้วยปะเดี๋ยวลองนะครับ ไปเลย นี่ครับ เป็นการพุ่ง โอ้ เลี้ยวได้ด้วย อ่ะ ลองดู บึ๊บ นี่ โอ้ เลี้ยวได้เลยเหรอ โอเค โอเค เลี้ยวได้เลยนะครับ ต่อไปครับผม skill X อะไรอะ ทุบพื้นเหรอ นี่ไง ทุบพื้นแล้วก็มี spike ขึ้นมานะ เป็นหนามแบบนี้ นี่ เน้นๆครับ โอ้ one shot ด้วย หมัดเดียวตายเลยนะครับสำหรับมอนตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าโดนตัวอื่นเนี่ยจะลดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตรงนี้ one shot เลยนะครับ นี่ครับ เหมือนว่าจะมีบอสเกิดปะบอสอะไรเกิด Armstrong เกิดเหรอ ประมาณเจ็ดนาทีปะมาครับ skill C คืออะไรเอ่ย ระเบิดเหรออ๋อเป็นการชาร์จแล้วก็ระเบิดออกนะครับ ประมาณนี้ ส่วน cooldown ก็ถามว่ารีนานไหมมันก็ไม่นานนะครับ ประมาณเจ็ดวิปะเดี๋ยวลองใหม่ดิ อ๋อสิบวิครับสิบวิ บึ้ม แล้วมอนตายเลยอ่ะโคตรแรง ต่อไปครับ skill V skill นี่คืออะไร เออเปิดโหมดปะนี่ครับเป็นการทำให้ร่างดำนะฮะ แล้วก็ลด damage ไปทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะรับ damage จากมอนที่มันตีมาเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ บวก damage ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวลองดิ เอ้ย <laughs> ผมชอบท่านี้นะจริงๆ แม่งบินได้อะโคตรเท่เลย มาดิดู spike ต่อยหน่อย บึ้ม นี่ครับ เดี๋ยวลองให้มอนต่อยเราดูนะ เข้าเปล่า นี่ครับ ต่อยแทบไม่เข้าอ่ะ ไง เดี๋ยวเราปิดดู พอปิดปุ๊บ นี่ครับ ต่อยเข้าเลย เปิดอีกรอบหนึ่ง นี่ฮะ ต่อยไม่ค่อยเข้าเลยเห็นปะนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย ไม่เจ็บเลยครับพี่ ต่อไปครับผมเป็น skill F นะครับ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า เดี๋ยวลองใช้ดูถ้าเกิดว่ามี เอ้ย เหมือนจะมีครับ เป็น cutscene ต้องเป็นฉากนั้นแน่นอนนะครับ ฉากที่ไอตัวเออพระเอกต่อยนะครับ ใช่หรือเปล่าวะ ผมผมจำไม่ได้ฮะ ต้องขออภัย ไม่รู้ใช่พระเอกหรือเปล่า มาแล้ว โอ้ยอย่างเท่ ยืนแข็งเลยว่ะ โอ้ยสวนด้วยเหรอ <laughs> มามาเดียวมาเดียวแม่งลอยเลย โอเค แล้วก็หลังจากนี้ครับ ผมต้องไปนั่งฟาร์มให้ ห้า ล้านเลเวลนะ เอาว่าผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้ skill รีเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยว Armstrong เกิดใช่ปะผมลองไปสู้กับมันดูนะครับ เดี๋ยวบินไปเลย Let's go บินไปเลยครับ บินไปด้วยความเร็วสูงนี่ แล้วก็ผลนะครับ ผลล็อกสามารถบินได้ เอาไว้ต่อการบินฮะ มา ไม่ไหวแล้ว พี่จ๋า ไม่ไหวแล้ว โอ้ อะไรอะ เฮ้ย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 ทำไมบอสใช้แล้วมันโหดจังวะ จะ drop item นะฮะ แล้วก็ diamond เฮ้ย มันเอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว พี่จ๋า อ่าลด damage ไงทำไงได้วะ โทษทีว่ะ บึ้ม เดี๋ยวลองดิ F ใส่มาเลย F ใส่ไม่ได้ครับ บอสตัวใหญ่เกินเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ แปลกๆ รู้สึกเหมือนจะมีเกราะด้วยนะครับ อันนี้คือเกราะของบอสใช่ปะไม่ไหวละทำไปเล่นไป เกราะแม่งอย่างแข็ง กด V เลยครับ กด V ไม่ได้ฮะ มันบอกว่าคุณไม่สามารถใช้ V ได้ที่นี่ เฮ้ย เฮ้ย มันมีระบบป้องกันนะครับ แล้วมันสามารถใช้ skill แบบขี้โกงได้เว้ย ดูดิ F ก็ใช้ไม่ได้อะ ลิขสิทธิ์หรือเปล่าวะปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อน ผมต้องใช้อานอสจริงๆนะครับถ้าไม่ใช้อานอสผมไม่น่าไหวนะฮะเฮ้ยมันท้อมันท้อไม่ใช่ท้อดิ มันหมดมันหมดมันหมดกด F F ไม่ติดชิบหายละ นี่เลยตอนที่บอสมันใช้ skill นะครับมันจะเป็นอมตะนะเห็นปะ งั้นเราก็น่าจะเป็นอมตะเหมือนกันนะครับเฮ้ยมันคลั่งมันคลั่งมันคลั่งกันแล้วครับถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ skill C ตอนนี้คือผมอยากเก็บไว้ใช้ตอนที่แบบเกราะมันแตกนะครับเราจะได้ฮิวเลือดแล้วก็รีบตีมันด้วยโอเคเกราะแตกแล้วใช้เลยครับตอนนี้แหละนี่เห็นปะ มันจะได้ไวๆนะครับเรียบร้อยครับผมไม่ drop อะไรเลยโอ้โหตีตั้งนานไม่ได้อะไรเลยน่าจะเพชรนะครับน่าจะได้ประมาณ ห้าพัน หรือเปล่าเอาเป็นว่าตอนนี้ครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปนั่งฟาร์มเลเวลกันเลยดีกว่านะครับให้มันถึงเลเวลห้าล้านนะฮะแล้วก็นี่ฮะบนหัวผมทุกคนอาจจะสังเกตแล้วนะครับแต่ว่าขอบอกหน่อยละกันตอนนี้ครับผมกำลังจะขายหมวกอันนี้แล้วนะครับเป็นหมวก ยู ซี ซี ของผมเองนะเป็นชิ้นที่สามหรือชิ้นที่สี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ขายหนึ่งร้อย Robux นะครับใครที่อยากซื้อก็สามารถรอได้เลยมันเป็นหมวกที่ไม่ได้เต็มใบนะครับมันจะอยู่แค่รอบหัวนะครับแล้วก็ยื่นออกมาด้านหน้าแบบนี้นะมาฟาร์มไปก่อนครับเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ใกล้ครบห้าล้านเลยนะครับผมต้องฟาร์มอีกเป็นล้านเลยพี่โอเคครับกลับมาแล้วนะครับผมผ่านมาอีกสองชั่วโมงนะครับจริงๆควรจะนานกว่านี้นะฮะแต่ว่าเมื่อกี้ไฟดับนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาฟาร์มกันต่อเลยดีกว่านะครับตอนนี้ก็ขาดอีกแค่ หกพัน เลเวลนะครับผมก็จะเป็นอิสระจากเกมนี้สักทีนะใช้ Armstrong บ้างดิไม่ได้ใช้เลยนะครับซื้อมาตั้งพันสองนี่แบบนี้เลยระเบิด บึ้ม ผลระเบิดปะเนี่ย บึ้ม ทำไมรู้สึกว่าเลเวลไม่ขึ้นวะโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่เกาะนี้ดีกว่านะครับ บึ้ม มาเด้มาเด้โอเคอีกแค่ สี่พัน นะครับอีกแค่ สี่พัน ทำไมเกมมันดู lag วะ เสียงเหมือนเออ villager เลยอ่ะฟังนะฟังนะ <laughs> เสียงโคตร villager อ่ะ โอเคนิดเดียวครับนิดเดียวครับห้าสิบเลเวลเฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ยดีที่สุดนะครับห้าล้านเลเวลส่วน bounty นะครับหรือว่าค่าหัวไม่ไม่ตันเว้ยน่าต้องไปตีคนนะครับไม่ก็จัดการกับพวกบอสพวกนี้นะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปจัดการกับบอสเลยดีกว่านะครับผมที่เกาะเออ Limited Island นะฮะเกาะนู้นเลยบินไปเลยครับ บึ้มผมลองใช้ skill จากข้างนอกดิโดนเปล่าโอ้โหใช้ไม่ได้ด้วยนะระยะนี้โอ้ระยะนี้ได้อยู่นะครับ โยนถึงเปล่า ไม่น่าถึงนะ น่าต้องล่อมันออกมานะครับล่อมันออกมาแบบขอบเลยอะ ถ้าล่อมาตรงนี้ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะโดนหรอกเว้ยโอเคช่างมันครับผม มาดิ นี่ไง เกาะแตกแล้วโอ้ยยังไม่แตกนิดเดียว ขอเกราะหน่อยอย่าเพิ่งบินขอเกราะก่อน โอเค โอ้ยอย่าพึ่ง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 โอ้ my god ได้ไปถึงครึ่งด้วย มันเดินไม่ได้นะครับมันไม่เดินออกมาเว้ยคือตอนแรกอ่ะผมว่าจะใช้บั๊กอยู่นะฮะแต่ว่ามันไม่เดินนะครับมันไม่เดินโอ้จบเลยแล้วถ้าเกิดว่าผมสแปมไกลๆเหรอวะมันจะใช้ skill วะ อุ้ย มันว่าจะได้ว่ะ โอ้งี้ก็ไม่ต้องเข้าไปสู้นะครับมันจะได้ไม่ต้องใช้ skill นะจะได้ไม่ต้องเป็นอมตะนะครับพอมันใกล้ตายเราคอยวิ่งเข้าไปนะครับ พี่จ๋าเกาะจะแตกโอเควิ่งเข้าไปเลย จังหวะนี้แหละ ปึ๊บ มาเดี๋ยววะ โอเคนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งลุกอย่าพึ่งลุก ลุกแล้วไงวะใช้สูตรเดิมสแปมไกลๆครับ ไกลแล้วเกาะใกล้แตกแล้วพี่จ๋าเกาะจะแตกนิดเดียวนิดเดียววิ่งเข้าไปเลยครับน่าตายเลยนะครับรอบนี้ไม่ตายมันรู้ไป เรียบร้อยโอ้โหแต่แม่งไม่ drop ของเลยโอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ฮะสำหรับ map Blox Fruits นะครับกับตัวละครใหม่อย่าง Armstrong นะครับตัวนี้เลยแต่ส่วนใหญ่แล้วก็มาเล่นอาร์นอสนะฮะซะมากกว่าเนื่องจากอาร์นอสมันแบบมันเก่งที่สุดแล้วในตอนนี้ครับแล้วมันก็รับจบทุกอย่างเลยนะแต่ถามว่าไอตัวนี้เท่หรือเปล่าครับถือว่าเท่นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะโกงด้วยนะก็ถือว่าโอเคครับสำหรับ หนึ่งพันสองร้อย Robux นะครับผมสำหรับวันนี้ครับใครที่ชอบฝากกดไลค์ผมด้วยสักคนละทีนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปเจอกันครับบ๊ายบายครับผม